เวลาเราจะเลือกซื้อโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งนะคะ นอกจากจะดูเรื่องดีไซน์แล้วก็สเปคแล้วเนี่ย เรื่องของระบบปฏิบัติการก็สำคัญไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ อย่างที่แบไต๋นะคะ เวลาเราจะซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ เราจะเลือกรุ่นที่เขามีการลง Windows สิบ แท้มาให้ตั้งแต่ที่โรงงานเลย จะช่วยลดความปวดหัวเรื่องซอฟต์แวร์ไปได้มากเลยล่ะค่ะ และสมัยนี้นะคะ ยังมีโน้ตบุ๊กบางรุ่นที่ไม่ได้มาพร้อมกับ Windows สิบ เพียงอย่างเดียว แต่ยังมี Microsoft Office Home and Student สองพันสิบเก้า แบบใช้งานไปได้ตลอดไม่ต้องเสียรายเดือนมาให้อีกด้วยค่ะ เช่นโน้ตบุ๊กสาย gaming จาก ASUS ที่เมย์จะมาแนะนำวันนี้นะคะ TUF Gaming A สิบห้า แล้วก็ ROG Zephyrus G สิบสี่ สองโน้ตบุ๊กที่มาพร้อมกับสเปคแรงๆ เล่นเกมลื่น live stream ดี แล้วก็ตัดต่อสบาย ข้อดีของการที่ ASUS เขาลง Windows สิบ มาให้เราตั้งแต่ที่โรงงานนะคะ ก็คือผู้ใช้อย่างเราเนี่ยสามารถมั่นใจได้เลยว่าเราใช้ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ไปได้ตลอดไม่ต้องกลัวถูกจับลิขสิทธิ์ และยังสามารถอัปเดตระบบความปลอดภัยและฟีเจอร์ใหม่ๆได้ตลอดอายุการใช้งาน แถมเวลาที่เราล้างเครื่องด้วยคำสั่ง Reset พี ซี เจ้า Windows สิบ เนี่ยก็ไม่หายไป ไม่ต้องลงใหม่อีกด้วยค่ะส่วนข้อดีของ Microsoft Office Home and Student สองพันสิบเก้า ที่ทาง ASUS ติดตั้งมาให้ก็คือสามารถใช้โปรแกรม Microsoft Word Microsoft Excel Microsoft PowerPoint Microsoft OneNote ที่ติดตั้งมากับโน้ตบุ๊กแบบใช้งานได้ตลอดไป ไม่ต้องจ่ายรายปีสักบาทเลยค่ะ แน่นอนว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เพราะว่าปกตินะคะ เวลาที่เราใช้งาน Microsoft Office เนี่ย เราต้องจ่ายค่าบริการรายเดือน หรือถ้าเราจะซื้อ Office Home and Student สองพันสิบเก้า มาใช้เองนะคะ เราต้องจ่าย สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แต่อันเนี้ยไม่ต้องจ่ายเลยสักบาทนะคะ ซึ่งถ้ารวมกับ Windows สิบ Home ราคา หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือ Windows สิบ Pro ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วเนี่ย ทั้งสองอย่างรวมกันมูลค่าเกินหมื่นกว่าบาทแล้วนะคะ เรียกได้ว่าอันเนี้ยช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะเลยล่ะค่ะ และอีกข้อดีของการติดตั้ง Microsoft Office Home and Student สองพันสิบเก้า มาจากโรงงานนะคะ ก็คือความสะดวกสบายค่ะ เปิดเครื่องมาปุ๊บใช้งานได้ปั๊บทันทีเลย ไม่ต้องไปหาโหลดให้เสียเวลานะคะ แถมยังลดความเสี่ยงที่จะติดไวรัสอีกด้วยส่วนการ Activate หรือว่าเปิดใช้งานก็ง่ายๆเลยนะคะ แค่ล็อกอินบัญชีผู้ใช้ Microsoft Account ที่มีอยู่ หรือถ้าไม่มีก็สามารถสมัครได้ด้วยตนเองเลยค่ะ จากนั้นก็คลิก Activate Office แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เริ่มใช้งานได้เลยสำหรับโปรแกรมที่ได้มาก็เพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปในบ้าน และเหมาะกับการใช้งานของนักเรียนนักศึกษามากๆเลยค่ะ เช่น Word และ PowerPoint อันนี้ใช้บ่อยมากเลยเวลาทำงานหรือว่า Present ส่งอาจารย์นะคะ OneNote ในการจด Lecture หรือว่าบันทึกสิ่งที่เราต้องทำ และ Excel เอาไว้ทำตารางอ่านหนังสือหรือว่าตารางเรียนเป็นต้นค่ะ แต่ Office ชุดนี้จะไม่มีพื้นที่ OneDrive หนึ่ง เทราไบต์ หรือการใช้งาน Skype ฟรี หกสิบ นาทีมาให้เหมือนชุดที่จ่ายค่าบริการเป็นรายเดือนหรือว่ารายปีนะคะ นอกจาก สอง รุ่นนี้แล้วนะคะ ยังมีโน้ตบุ๊กค่าย ASUS รุ่นใหม่ๆ ในสายทำงาน ที่ทางแบไต๋ได้รีวิวไปแล้วอย่าง ZenBook สิบสี่ ยู เอ็ม สี่สองห้า ดีไซน์พรีเมียม เครื่องบาง น้ำหนักเบา พกพาสะดวก เกิดมาเพื่อนักธุรกิจและคนทำงาน VivoBook Flip สิบสี่ ที เอ็ม สี่สองศูนย์ ใช้งานยืดหยุ่น พับจอ วาดเขียน ทัชสกรีน เหมาะกับนักเรียนนักศึกษา New ASUS VivoBook Series ที่มาพร้อมดีไซน์แตกต่างไม่ซ้ำใคร ทั้งหมดนี้นะคะจะติดตั้ง Windows 10 Home และ Microsoft Office Home and Student สองพันสิบเก้า มาให้ใช้เหมือนกันเลยค่ะ ก็ถือได้ว่าโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆของ ASUS เนี่ยเขามาพร้อมกับความคุ้มค่าแล้วก็ความสะดวกสบายของ Windows สิบ Pro แล้วก็ Windows สิบ Home และ Microsoft Office Home and Student สองพันสิบเก้า ทั้งสายเล่นเกมแล้วก็สายทำงานเลยล่ะค่ะ ใครสนใจรุ่นไหนนะคะ เราทิ้งลิงก์ไว้ในแคปชั่นแล้วไปกดดูกันได้เลย